สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จิก ID เขาอีกแล้ว เจ้าของ ID คนเดิมนะครับ <laughs>
ทำไมเสียงอ่อยๆวะคลิปนี้
ยังจะถามอีกเหรอ ซึ่งไอ้รถคันที่พวกคุณเห็นกันอยู่เนี่ยก็คงจะเคยเห็นกันในแมตช์มาบ้าง ซึ่งณปัจจุบันมันก็เป็นรถพิพิธภัณฑ์ อีกคันหนึ่งเรียบร้อยเพราะราคาของมันที่212เหรียญผู้คนคงไม่ซื้อเล่นกันหรอกมั้ง
แนบไปด้วยเผื่อไม่เชื่อ
212เหรียญ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวว่าหาว่าโม้
เปิดให้ดู ไอ้เหี้ย ราคาแพงเกินคุณภาพ
แม่ง เห็นไหม212เหรียญ <laughs> ทั้งตลาดมีขายอยู่18คัน <laughs> ซึ่งโอเค T30 นะครับผมคันนี้ก็เป็น รถถังหนัก ซีรีส์ T ของอเมริกันที่ปืนใหญ่ๆเบิ่มๆที่สุดแล้ว นะครับ ด้วยความที่ ดูไส้ในของมันก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นอ่ะโอเค T30 แรง4สัญชาติอเมริกัน Battle Rate 6.7 อาวุธประจำตัวรถก็ M2 Browning 2 กระบอกเป็นร่มแกนกับบนหลังคากระสุนรวม 2,200 นัด 155 มิลลิเมตร T7 ขนไปได้ 34 นัด First Stage 6 นัด รถอย่างนี้มี First Stage คิดดู รถก็โง่กลางๆอย่างเงี้ย
มันดูโง่นะแต่เรายังไม่เคยลองเล่นกูก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน <laughs> ดูพี่รีแพงเต็มอยู่เลยเหี้ย
รีแพ้เต็มอื้อ30เลย อัตราการหมุนป้อมปืน 12.6 องศาต่อวิ มุมกด -10 มุมเงย 15 อัตราประจุกระสุน 38.9 วิ เป็นเบสิกและไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กาย ไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลยดูได้ดูจากเลเวล
หนึ่งตัวเดียว
มิชลินสตาร์1ดาวครับ
โอ้ เกราะตัวถังด้านหน้า 102 ด้านข้าง 76 ด้านหลัง 51 ป้อมปืนด้านหน้า 203 ด้านข้าง 158 ด้านหลัง 102 พลรถ 6 นาย จะมีผบ.พลปืน พลบรรจุ 2 คน พลขับ ผู้ช่วยพลขับ น้ำหนัก 65.8 ตัน แรงเครื่อง 810 แรงม้า ครบรอบที่ 2,800 แม็กซ์สปีด 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมัน ก็ตามนี้ กระสุนใน 4 ตัว M112B1 มวลระเบิด 653 กรัม 0 องศา 10 เมตร เจาะ 179 30 องศา 149 60 องศา 74 กระสุน M107 ลูกเดียวกันกับที่ใช้ในรถพาลาดิน และรถฮาวิเซอร์อื่นๆในเกมนี้ที่เป็นของนาโต้ทั้งหลาย มวลระเบิด 6.86 กิโล เจาะ 54 มิล ลูกสโมก T29E1 มวลระเบิด 653 กรัม 0 องศา 10 เมตร เจาะ 199 30 องศา 158 60 องศา 77
เหนื่อยเฉย
เหนื่อยดิคันนี้เพราะว่า ใครที่มองว่า T29 T34 ของในสายไอกันห่วย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น มาจับไอคันนี้เหมือนตกนรกอีกขุมหนึ่ง เพราะว่า T29
ยัง โหลดนาน
มันโหลด 19 วินี่ถือว่านานและไอ้นี่แม่งล่อไปอีกเท่าหนึ่ง โคตรนานและ T34 นะครับ กระสุน
ยิงยังไม่ทัน S2 เลยซ้ำ
เจาะแรงกว่าถึงมันจะไม่มีระเบิดให้ก็เถอะแต่เจาะแรงอยู่ดี
โหลดไวกว่าด้วยโหลด17วิ
แต่ T30 ก็ยังมีข้อดีอยู่ด้วยความที่ กระสุน HE ของมันจะเป็นกระสุนเดียวกันกับรถ Howitzer นั่นหมายความว่า Howitzer เอา HE ยิงตรงไหนคันไหนตายคันนี้ทำได้เหมือนกัน แต่แลกกับอัตราการประจุกระสุนที่คุณโหลดไม่เท่า
ใช่
Howitzer แน่ๆ
ว่าเผลอๆพาดินยังไวกว่าเลย
<laughs> โคตรไวเลย
พ วกไปเล่นยิงนะเว้ยอย่าเอา HE ไปใช้ดีกว่าคิดไปคิดมาถ้ามันเจอรัสเซียมา S2 นี่จบเลยนะ
พอยิงได้อยู่
ป้อมมันไม่ได้เหมือนไทเกอร์ไง
มีวิธียิงอยู่
มันจะยิงยังไงวะหม้อฮอตพอตมันนะ
มี over pressure ได้อยู่ แต่
ใช้ยิงกัน
ถ้าวืดพีก็สวดมนต์อะ
แล้วก็ลูกสู้ลูกจอกก่อไปยิงเลยไม่ดีกว่าเพราะเพจล่างทีเดียวแม่งตายแล้ว
ก็ถือไปด้วย
มัน ใส่จอกก่อเป็นหลักกับ HE ไปลองเลย
ถือไปด้วยถือไปด้วย
เพราะว่าเผื่อเจอรถบางไง
แล้วก็จุดตายของคันนี้นะครับผมก็ใครที่เล่น T34 ไอกันมาก็ วางจุดวางกระสุนก็เหมือนเดิม ข้างป้อมตรงนี้ตรงเพจล่างก็เต็ม
แม่งเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนกันT34ทุกอย่างเลยต่างกันแค่ปืน
ใช่ ซึ่งรถแบบนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นกระสุน2ส่วนก็คือแยกหัวกระดินขับ ซึ่งถ้าเกิดจุดใดจุดหนึ่งถูกยิงไปยกคันนะครับ และอย่าลืมว่าไอ้เรท 6.7 นี่อัพ tier ไปเราจะเจออะไร
มันคืออะไร
สิ่งที่ผมไม่อยากเจอยังไงล่ะเล่นรถอเมริกันด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แม่ง ก็ถ้าเกิดกดไปปุ๊บแล้วฝั่งตรงข้ามเป็น 7.3 7.7 เขาก็จะยิ้มแหละเงียดกับซาบอทพร้อมประเคนใส่
แต่กระสุนเจาะเกาะยิงตัวถังแพนเตอร์น่าจะเข้าอยู่นะเพราะมันต้อง155เลยนะ
เข้าแต่เข้าอยู่แล้วแต่ ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างยิงพลาดอ่ะ
มันซ้ำเราได้ประมาณ5ลูกเลย 3-4 ลูกอะ
<laughs>
แพนเตอร์กูโหลดเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูกัน เอาแบบรวมเอ็ดนะ แพนเตอร์มันโหลด 7.4 วิ717 72 14 73 21 74 28 75 35โดยประมาณมันยิงเราได้ประมาณ5เม็ดจริงด้วยเพราะมันโหลดประมาณ7วิถ้าอัพเต็มนะ เพราะว่าเราแม่งโหลดเกือบ40
ก็
ใช่
ใครที่ รออีเวนต์เมาส์กลับมานะครับ ก็อาจจะเริ่มหงุดหงิดแล้วว่าไอ้เหี้ยรถแม่งอย่างอืดปืนก็โหลดนาน ถ้าเกิดคุณมีคันนี้อยู่ในคลังก็เอามาซ้อมเล่นกันก่อนก็ได้ <laughs> ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณมีคันนี้อยู่ในคลังอยู่แล้ว คุณต้องมีเมาส์ขับแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะพี่
ถ้าโดนไท
คอมเมนต์ผมมา พี่ครับ ถ่ายเมาส์หน่อยครับพี่
เกอร์2ก็ประมาณ พอๆกันว่ะกูว่า พันเตอร์จีมันโหลดไวกับเซียววิไทเกอร์2ก็จะสามารถยิงคุณได้5นัดเหมือนกัน ตอนนี้เลทเจอบูลด็อก โหลดเท่าไหร่วะมันเริ่มมา 7.6 นับเต็มน่าจะ6วิ
เฮ้ยพี่แต่เราพอมีลุ้นอยู่นะ
6 5 30 6 6 3 6
เราเคยผ่านวิบากกรรมรถถังที่โหลดนานกว่านี้มาแล้วนะ
นั่นดิ ไอ้เชี่ยนั่นมัน confirm kill ไง
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่มันดูจากอัตราการจอดแล้วรู้สึกแบบว่า <sighs> พูดได้แค่คำเดียว
ทุเรศไอ้เหี้ย
ถ้าเด้งไปเจอลีโอโหลดเท่าไหร่6วิใช่ไหม
5 7
โหลดไวสุด 6.7 วิ 61ตีไว้ให้7วิเลย75 35 76 42 ก็มายิงประมาณ5นัดอะถ้าสมมุติมันยิงทีไอ้นี่ยิงว่าวทีแล้วเขาสวนกลับเขามีโอกาสแก้มือตั้ง4ครั้งเลยนะเว้ย
7 5 เออ
ถูกป่ะ
เออ เหี้ย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในสิ่งที่เราจะไปเจอเนี่ย ซะส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มาตัวเดียว มันจะ พาเพื่อนมาด้วย แล้วมาขั้นต่ำ3 อันนี้ยังไม่นับรวมอากาศยานบนหัวเราที่พร้อมหย่อนใส่หัวเราตลอดเวลา เพราะรถมันก็อย่างเงี้ย สูงชิบหายใหญ่ด้วย
แล้วสมมติเจออเมริกากันเองอ่ะเจอT34แบบไม่อัพเลยมันอัพแบบโรเตอร์เต็มเท่าไหร่17.3 วิมันก็ยิงเราได้2ลูกอ่ะแบบเบิ่มเบิ่มด้วย คำนวณดูแล้วไอ้เฮียเอ้ยน่าจะลำบากว่ะ ใช่ไหมลูก
แน่นอน โอเคผม ก็เดี๋ยวพี่แกจะหยิบของผม เอ้ย หยิบของพี่แกไปแหละรอบแรก ฮะ พี่มีT34 เออ T34ในสายด้วยว่ะ
กูมีทุกชาติครับไอดีหลักเลยอะ
<laughs> ยิว
ยิวไม่มีจีนไม่มี
นี่ยาคีโมเนี่ยว่ะ
สวีเดนด้วยสวีเดนกูมีของไอเนสแล้วกูปั่นให้มันเองอ่ะ
<laughs> โอเคผม
ยิงไอเนสเอานะ
ป่ะ gameplay let's go
เครื่องไว้ด้านหลังเหรอ
ใช่
โอเค
เฮ้ย คิงไทเกอร์ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ
โอ้ยได้แล้วตัวนึง อีแลนยิงด้วย อีแลนเอนจินเน่า
ปืนกลสาดไปเลย
นี่ยิงตรงนี้ตรงที่กระสุนปืนกลกูยัดอะ มีอีแลนอีกนะอีแลนยังไม่เอานะ อย่าเข้าลึกแล้วกัน
ยักษ์แพนเทอร์
สวย
นั่งโหลด
ถอยเลยให้ยาวถอยยาวๆเลย
ทำไมผมเห็นโลโก้พี่มันขึ้นซ่อมค้างวะพี่โดนยิงเหรอ
ใช่โดนระเบิด รัสเซีย ไม่อย่างกับรถถังต่อต้านอากาศยานไอ้เหี้ย
เฮ้อ
指定のエリアに急行してくれ。了解した。
ฮะ HE วิ่งเร็วกว่า AP เหรอเนี่ย
แพนเทอร์ไปไหนละ
戦況は不利。
ไม่รู้
戦いはここからだ。
ได้ assist ไปถ้าได้ assist ก็แปลว่ามึงน่าจะยิงได้อยู่
ไม่มี
ถ้ามีคนเข้าไปถึง spawn เนี่ย
King Tiger
อีแลดตายยัง
ไม่รู้
เอากูได้ assist แล้วก็อีแลดตายแล้ว
โอ้
ไม่เข้าเหรอ
เลย King Tiger โอ้
指定の陸上
หน้ามาหน้ามา
ขวา
King Tiger อยู่ตรงนี้ด้วย
เน่า
สวย
ต้อง cap A แล้วไม่งั้นเจ๊ง เพราะมี Panther อยู่เอา King Tiger ด้านบนนั่นน่ะ
อ่ะฮะ
โหลดเสร็จยัง
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เห็นนะ
全艦へ指定目標に攻撃を集中せよ。了解した。
โหลด เสร็จละ
ฆ่ามัน
บุ่ม
สวย เล่นได้อยู่นะต้อง play safe หน่อย
ขัดใจชิบหายเลยกับซูน่าเนี่ย
ทอมไทเกอร์มึงยังไงนี่ได้เลยไป cap A ไป
โซนเบเกอร์ถอดสมองเล่นไง
ไอ้นี่ก็ต้องถอดด้วยเพราะมันคอนเทนต์
<laughs>
ของพิพิธภัณฑ์นะคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ
สแคปปุ๊บอีแลนมาปั๊บ
แล้วยานพิฆาตไปทำเหี้ยนั้นว่า Hellcat แน่เลย ไม่ได้ Hellcat มันฝั่งเรานี่หว่า
ไม่ใช่ เฮลแค่เป็นรถถังเบาไปแล้ว
私たちが優勢だ。
ไป
このまま全力で押すぞ。指定のエリアに急行。
してくれ。陣地の防衛を頼む。
มึงจะเข้าเส้น spawn มาเลยป่ะหรือว่ามึงจะไปดูเส้นบีอะ เส้น spawn ดักยากเลยกูว่าโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิง นายทางซ้าย IS2 เก็บเลย
待機中。
บึ้ม
สวย
命中だ。
มาอีกแล้วเชอร์แมน หน้ารถไม่ได้ดิ STRV 74ฆ่ามัน
สติปวัง ไดเวอร์ตาย
โอเค
ลูก155ทำแค่ไดเวอร์
อะไรของมึงวะนี่
อะไรเนี่ย
มาให้ดียิงมั้ยเนี่ย
AP
เหลือจะเชื่อ
เหมือนแถวนี้จะมีคนนะ อ้าวโอเคตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยห้า
ไทเกอร์2ดักหัวมุมอยู่ ถอยมากูยิงตีนให้แล้วมึงฆ่ามัน เดี๋ยวกูแทงให้นะแล้วมึงยิงนะ มายิงตีวะใส่เลยใส่เลยวิ่งมาใส่เลยยิงป้อมมานะ สวย
บึ้ม
真の武装を見せてやる。
HE ระเบิดแม่งเลยสัตว์จบ <laughs> สวย
เฮ้อเฮ้อ
HE ระเบิดป้อมแม่งเลยพี่
ไอ้นายมีตามหลังมารถเฮียอะไรไม่รู้มาเดอร์เหรอ มาเดอร์มาเดอร์
โหลดกระสุนอยู่
มาเดอร์ที่โล่งฝั่งซ้าย อ้าว แจ็คไทเกอร์ชิบหาย
มาเดอร์ก็ตาย ยักษ์ไทเกอร์อยู่ไหน
แจ็คไทเกอร์อยู่ตรงโบสถ์ ขับออกหน้าตรงนี้ยิงไทเกอร์ไปหักขวาอยู่หลังโบสถ์เลย หลังโบสถ์หรือหลังบ้านไม่รู้เรียกอะไรไม่ถูกโบสถ์มั้ง
มีคนยิงมาจากสปอน
ยิงสปอนเป็นไทเกอร์2เฮดด้วย อย่าขึ้นทางนั้นไปนะโดนในแจ็คไทเกอร์ยิงนะ
อยากได้อาร์ตี้จังเลย
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
เล็งหลังโบสถ์ใช่ปะ
戦況は不利。戦いはここからだ。指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
มียิงมันเข้าเลยนายหันหน้าสู้ดีกว่าไหม ตูดไม่โผล่หรอก จริงตูดไม่โผล่จริงมันเกิดได้สปอร์เดียว ดูตูดให้ไม่ต้องห่วง กังวลด้านหน้าไป เพื่อนชาร์จแล้ว
มันยิงละ
มันชาร์จเพื่อนแล้วซัดเลย ซัดได้อยู่ มันโหลดนานนะ แต่ก็ไม่เกิดก็ไวกว่ามึงแน่นอนอ่ะ
ซ้าย ไม่มีคนอ้าวเคลียร์
ดีทำไมไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมี
ไทเกอร์2ไปไม่เอายิงไอ้เหี้ยนี่ไปก่อน หันข้างอยู่ดีซัดเลยเอาล้อวัดบาร์ล้างแค้นให้กู
สนุกไหมสัตว์
หันซ้าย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  ฆ่ามันฆ่ามันลูก
命中だ。
ตายไหม
ตายดิเฮ้ย15 เซนเนี่ยตายตายเออ
砲撃戦でも
ระเบิด
ซ้ายระเบิดอาล้อวัดบาร์ตูม
取らない。
ตายกลับไป
เฮ้ย อะไร IS2
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงนัดเดียวตายสอง what the fuck
สวย ผมได้ IS2 ผมได้ IS2 โหลดกระสุน
อืม
เสียงน่าจะ PT ไม่ก็ BMP
私たちが優勢だ。
อะไรปลาตองอ่ะ
このまま全力で押すぞ。戦況は不利。戦いはここからだ。
เออ IS2 มาอีกแล้ว
指定目標に攻撃を集中せよ。
ที่อะไร IS6 อ่ะมี IS6 อ่ะ I6 I2 I2 หันตูดอยู่
โหลดกระสุนอยู่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนเม็ดเดียวอยู่เลยว่าตกฟัก โดนยังไงวะ ดูก่อน อ๋อ overpressure ไอ้เหี้ย
IS6
ไอ้เหี้ยกู overpressure ตายไอ้เหี้ยนายไอ้เหี้ยดวงกูจะตายครับ
เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยป่าตอง
เหี้ย
しまった。
ยิงไหม
援護を頼む。
อ้าวตาย
2-3 วันนี้มึงเอาปืนกลฆ่าคนไป10 คนแล้วเนี่ย
<laughs>
เหมือนปืนหลักมึงยังไม่ได้ใช้เลย
が優勢だ。このまま全力で押すぞ。
เฮ้ยอะไรอะ
Good morning เวียดนามหน้ามึงไอสัตว์ เฮ้ยรถเล็กรถเล็กเอาปืนกลยิงได้อยู่ ตัวหลังมา T34 T34 เอายิง T34 85ก่อน ตรงนี้
ได้
โอเคได้ มันยิงกูอยู่
ควยหลายๆสัตว์
ไว้
命中。砲撃戦でも遅れは取らない。
นี่โจโบคิว
นั่งโหลดกระสุนอีกชาตินึง นี่ดูโหลดรถ34ดิบ่เริ่มเลย กำปั้นสอดได้อะ
เผลอๆเกินอะกูว่า มีไทเกอร์ตรงที่ spot อยู่เห็นปะ
โหลดกระสุนอยู่ บ้อง
ใครยิงวะ
เห็นมาจากซ้ายนะ
私たちが優勢だ。
ยิงกูไม่เข้าอ่ะหน้าต่อไปอาจจะเข้า
このまま全力で押すぞ。
โหลดเสร็จละ นี่ไง
เห็นไหม เห็นไหมเห็นใส่เลย
น่าจะเอสมั้ง ไม่ไอ เซนหรือแคนนาวอนเนี่ยแหละมาตรงนี้ละ
待機中。
Bye bye
สวย
命中だ。
สเต็งวาเก้นเอายิงกูไม่เข้าได้ไงวะ
มันไม่รู้น่าจะ AP มั้ง
ขอบูลด็อกนะ เอาไปเลย
เออ นั่งโหลดกระสุนอีก
ใครว่ามันหนาแล้วมันวิ่งบวกได้นะเว้ย รถหนาแล้ววิ่งบวกได้อะคือไทเกอร์2ไหม
<laughs>
เชี่ยนี่มันโหลดนานนะดิ หนาเดียวแต่โหลดช้าอะไรอย่างงี้ใช้ไม่ได้นะเว้ย
指定目標に攻撃を集中せよ。
ไปเดิน
เพราะมีด้านหน้ารถเลย2คัน มี15 cm ด้วยเผื่อมึงอยากเอาปืนกลยิงอีก
15 เซนกับ IKV 91
指定の陸上施設に火力を集中するぞ。
ไม่บูลด็อก
IKV 91ก็มี จอดนั่นแหละ bye bye
装甲貫通した。
บูลด็อกช่วยหน่อยบูลด็อก
จะช่วยเป็นหนึ่งใจเย็น
全艦へ
เฮ้ยยิงบูลด็อกไม่เข้าว่าตบปะ
目標に攻撃を集中せよ。
มีคิงไทเกอร์ด้วย พี่ผมโหลดกระสุนอยู่
ได้ ใครยิงกูวะ
15 เซน
คอยซ่อมดิ
命中だ。
อะไรมาอีกอะ
เต็มไปหมด
BT5
私たちの勝利が目前だ。
อ๋อคุณโดน BT5 ยิงใช่ไหมเนี่ย
だが手を抜くつもりはない。待機中。そのままでは危険だ。戻れ。装甲貫通した。
BT5 เพิ่งมา โอ้ย .50หมดพอดี
5 cm กูขอแล้วกัน
บูลด็อกโผล่มาอีก AP กูไม่ได้แรง นั่นแหละ
สวย ซ้ายซ้ายซ้าย BT5 ปืนกลปืนกลอารมณ์อักบาร์สวย
เรียบร้อย
そう見せてやる。
คิงไทเกอร์ยังอยู่ป่ะ
ตอนนี้ได้อยู่ไหนนาย
คิงไทเกอร์ยังอยู่ไหม
คิงไทเกอร์กันเนอร์เน่าใส่เลยปืนแตก
15 เซนนี่ก็ไม่เลิกนะเดี๋ยวไปเล่นมัน
คิงไทเกอร์ปืนแตก เอาคิงก่อนแล้วแหละ
คิงไทเกอร์อีกคันหนึ่ง
เออยิงให้อีกคันหนึ่งอะ ไม่มีมุมว่ะ
IS2 เพิ่ง spawn
เขี่ยถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเน่าแน่ไอ้เหี้ย มึงนี่ไม่เลิกนะไอ้เหี้ย15ตายแล้ว
IS2 ยิงละ โดนเรียบร้อย
駆逐する。
ระเบิด
ระเบิดอะไร เรียบร้อย
ผมรอด
面白い。
อะไรวะเนี่ยแป๊บพัน เจ็บไหม
เจ็บ
ต้องมีสาหัสบ้างแหละกูว่า
ตีนขาด.50พัง
ปืนอ่ะ
เออยังอยู่โหลดกระสุนอยู่
ปืนอ๋อมันโดนหินว่าดีใช่ไหม
เออ
ไอ้รถหน้ารถมึงอ่ะ
คิงไทเกอร์
ใช่ยิงไทเกอร์
เออไกลๆเดินอยู่อะ
ใกล้ๆก็มีนะ ยิงตัวใกล้ก่อนนะตัวไกลค่อยว่ากันตัวใกล้มันปั๊มมึงได้ว่ะ
全艦へ指定目標に攻撃を集中せよ。
อยู่ไหนวะ
ได้นกยังไหนกี่พันละ
1,400
ป้อมแม่ง อัลลอฮ์วัดบา
โบ๊ะ
อัลลอฮ์วัดบา
攻撃戦でも遅れは取らない。
ตอนนี้มึงยิงได้8ตัวนะเว้ย
8แล้วเนี่ย
อะไร ใครว่ามันกากมันไม่กากไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ timing เว้ย อยู่ที่ timing อย่าแดก1,000 กิโลไปกูอยู่เลยไอ้เหี้ยนายจอดข้างกูแท้ๆไม่ตาย
<laughs> รอดได้ยังไงก็ไม่รู้
คิงไทเกอร์โผล่ละ หน้ารถหน้ารถ
โหลดกระสุนอยู่
หน้ารถเลยลงเลย ถอยก่อน หันข้างป้อมให้นะเว้ยเข้านะเว้ย เสร็จยัง
เสร็จละ
ด้านล่าง
อ๋อ
เห็นไหม ตูมขอเน้นๆเขาแบบแน่นๆตูมล้อวัดบา9ตัวครับ
บึ้ม
ไปมันได้อยู่ราคา200 เหรียญนะแต่ไม่ซื้อจะดีกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ระเบิด
อัลลอฮฺวัดบาเรียบร้อยหลับบ้าน
เรียบร้อย
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับไอ้รถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็รถมันดีไหม ตามตรงไม่
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ราคา200 เหรียญนะถ้ามึงซื้อ200 เหรียญแล้วได้แค่นี้นะ
ซื้ออื่นดีกว่า
แต่นี่ไม่ได้ซื้อนะ
ไม่ได้ซื้อลืมพูดไปว่าคันนี้ได้มาจาก ปั่นอีเวนต์เมื่อชาติที่แล้ว
กิจกรรม
อีเวนต์อะไรอะ Festive Fest 2018 2019 ก็นั่นแหละของเก่าๆยุคแรกๆที่เอาเข้ามาของพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่มันจะดี ยุคหลังๆมามันเริ่มเหี้ย ก็ <laughs> นั่นแหละ มีอะไรอีกไหมพี่รถคันนี้
ไม่มีอ่ะยิงได้9ตัวก็ไม่มีอะไรต้องพูดแหละ
บุญชิบหายยิง9ตัว
มันอยู่ที่ timing และความพยายามด้วย กูกล้าพูดเลยใช่ไหม
<laughs>
มึงต้อง keep it up มากอ่ะใช่ไหมถ้ามึงจะเล่นนะ
จริง
ก็ใครที่ วางแผนว่าเอ้ยเดี๋ยวกูได้T34แล้วหารถคันหนึ่งไปซ้อมเล่นดีกว่า อย่าหาซื้อในนี่200เหรียญอ่ะแล้วคงไม่น่าซื้อเล่นหรอกซื้ออย่างอื่นเล่นดีกว่า
200 เหรียญมันแพงอยู่นะ
200 เหรียญ 200เหรียญคุณได้พรีเมียม top rank คันหนึ่งเลยนะ ดีไม่ดี2คัน
มันคันไม่กี่เหรียญใช่ไหมคันละ30เหรียญเองได้4-5แพ็คอะ
60เหรียญมั้ง
นั่นแหละ นั่นแหละได้4-5แพ็คอะ
ก็อย่าหาซื้อเลย นะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้มาสะสมก็เชิญตามสบายไม่ได้ว่า
ยังโหด
โอเคก็ถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย